สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันอีกเช่นเคย ในช่วงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะปิดเทอมกันหมดแล้วนะ หลายคนก็คงกำลังหาเกมเล่นกันอยู่ในช่วงปิดเทอมแบบนี้ครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้รวบรวม 10 เกมฟรี PC ครับ ที่เอาไว้เล่นในช่วงปิดเทอมได้ดีมากๆ มีทั้งแบบเกมใหม่สดๆซิงๆ หรือจะเป็นเกมเก่าที่คุณภาพน่าเล่นกันอยู่ ก็เลือกมาให้กันหลากหลายแนวหลาย ๆ แบบกันครับแต่ต้องย้ำนะครับว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้เอาเกมดังๆ ยอดฮิตอย่างพวก Valo หรือ Apex Warzone อะไรพวกนี้ออกมานะครับ เพราะว่าคงเล่นกันแล้วก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า 10 เกมที่เลือกมันนั้นจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นน่าสนใจกันบ้าง แล้วก่อนจะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Shatterline เกม FPS Multiplayer ใหม่สดๆซิงๆครับ ที่เรียกได้ว่าดึงของดีจากหลายเกมมาไว้ในเกมเดียว ภายในเกมนี้จะมีตัวละครถึง 8 ตัวและอาวุธกว่า 25 แบบให้เลือกใช้กัน หลักๆ จะเน้นไปที่การเล่นแบบ PVP หรือใครที่ชอบเล่นแบบ PVE ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ อีกทั้งยังสามารถ co-op กับเพื่อนมาตะลุยด่านด้วยกันได้อีกด้วยทางด้านของ gameplay ครับดุเดือดเร้าใจไม่แพ้กับเกมอื่นๆ บอกได้เลยว่าน้องๆ Call of Duty กันเลยทีเดียว ในจุดของ skill ตัวละครแล้วก็อาวุธเนี่ยให้ความรู้สึกนึกถึง Call of Duty กันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ โดยตอนนี้ตัวเกมยังอยู่ในช่วงของ Early Access นะ หรือทดลองเล่นที่ยังไม่ใช่ตัวเกมเวอร์ชันเต็มนั่นเอง โหมดการเล่นนะก็ยังคงน้อยอยู่ครับ แต่ถ้ากำลังมองหาเกมยิงเพลินๆหรืออยากได้อะไรแปลกใหม่เกมนี้ถือว่าเอาอยู่กันนะ และในอนาคตเขาจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมมาในภายหลังทั้งโหมดการเล่นและก็ตัวละครใหม่ๆครับ ถือว่าอัปเดตเกมใหม่เกมฟรีไปเลยละกันครับ เกมต่อไป Phantasy Star Online 2 New Genesis ถ้าหากใครที่กำลังมองหาเกมที่เอาไว้เล่นในช่วงปิดเทอมครับที่ต้องภาพสวยนะ ลองดูเกมนี้กันก่อนได้กับ Phantasy Star Online 2 New Genesis ครับ เกมเขาเนี่ยเป็นแบบ MMORPG ครับ พัฒนาด้วย Engine ใหม่ทำให้ภาพกราฟิกนั้นดูดีสวยงาม และ gameplay ที่ไหลลื่นมากกว่าเดิมสำหรับการเล่นนั้นจะเน้นระบบการต่อสู้แบบ action กด combo ครับ จุดเด่นเนี่ยที่เห็นได้ชัดคือภาพเนี่ยจะเป็นสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นธีมไซไฟล้ำยุค มาพร้อมกับการผจญภัยในรูปแบบ Open World อีกด้วยนะ detail การเล่นต้องบอกเลยว่าระบบเขาเยอะจริงๆ คนเล่นต้องมีเวลาและก็ศึกษากันพอสมควรครับ แต่งานดีแน่นอนนะ ถ้าชอบเกมแบบสไตล์อนิเมะภาพสวยๆแบบนี้ ใครสนใจเปิดเล่นฟรีด้วยครับ ลองดูกันก่อนได้เลยครับ มากันที่เกม UNDECEMBER ล่าสุดเวอร์ชัน Global ครับ เตรียมเปิดให้เข้าไปมันกันวันที่ 12 ตุลาคมนี้กันแล้วครับ ซึ่งก็ไม่อีกกี่วันแล้วนะ งานนี้เขารองรับถึง 10 ภาษาด้วยกัน และแน่นอนว่าไม่พลาดภาษาไทยด้วยครับ อันนี้คือจำมากๆ จากที่ผมเคยไปลองในเวอร์ชันเกาหลีครับ บรรยากาศภายในตัวเกม และมุมมองการเล่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เล่นได้ทั้งบน PC และก็มือถือลิงก์ ID เดียวกันได้ด้วยครับ ใครที่เบื่อนั่งเล่นในคอมเนี่ยก็สามารถนอนเล่นบนมือถือกันได้ จุดนี้คือดีงามมากๆ จากที่เห็นในคลิปนี้ครับ ภาพสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอน skill เท่และก็เวอร์วัง monster เนี่ยคือมากันแบบเดือดๆ ในเรื่องของอาวุธมีให้เลือกปรับใช้งานหลากหลาย ดาบธนูคทาอะไรพวกนี้ก็มีให้ปรับแต่งใช้งานกันหมด ใครที่ชอบสายประชิดหรือจอมเวทก็เลือกเอาตามถนัดตามความชอบกันได้ครับ นอกจากนี้แล้วตัวเกมยังใส่พวกระบบต่างๆ ทั้งการเล่นแบบ co-op กับเพื่อน dungeon ปาร์ตี้ล่าบอสก็ใส่กันมาครบถ้วนนะ ถือว่าเป็นหนึ่งเกมคุณภาพในปีนี้ที่ควรค่าแก่การเข้าไปลองเล่นกันเลยล่ะครับ มาดูกันต่อกับเกม Fall Guys ถ้าใครที่เบื่อครับเกมล่าชนิดที่ว่าฆ่าฟันกันเลือดสาดมากๆพอแล้วนะ ลองเกมสบายๆแบบหัวร้อนกันบ้างครับกับเกม Fall Guys เกม Battle Royale กราฟิกสดใสน่ารักที่สามารถเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัยนะ ตัวเกมถือว่าแหวกแนวกว่าเกมอื่นๆ ซึ่งจะมีด่านต่างๆ ให้เล่นทีละด่านครับ พร้อมกับคัดคนออกไปเรื่อยจนเหลือผู้เล่นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น โดยรูปแบบของด่านในเกมนั้นมีหลากหลายแบบมีความ create ที่ทำให้การเล่นนั้นทั้งโหดมันฮาไปพร้อมๆกัน ยิ่งเล่นกับเพื่อนของเราเนี่ยยิ่งสนุกเป็นเท่าตัวกันเลยครับสำหรับใครที่ชอบเอาชนะนะ แต่จิตใจยังเน้นธรรมะไม่ชอบยิงใครลองเกมนี้กันดูได้ครับ เกมต่อไป Conqueror Base มาดูกันกับเกมสงครามสุดยิ่งใหญ่กันบ้างครับกับ Conqueror Base เกมออนไลน์ Tactical MMO ครับที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นแม่ทัพทหารของจักรวรรดินั่นเอง โดยตัวเกมนั้นจะเน้นไปที่การต่อสู้แบบ PVP กับกองทัพผู้เล่นคนอื่นนะ แต่ก็ยังมีในส่วนของการผจญภัยแบบ Open World ได้ด้วยรวมไปถึงการฝึกฝนความแข็งแกร่งและตามหาไอเทมและอื่นๆอีกเพียบครับ การทำสงครามภายในเกมนี้ถือว่ายิ่งใหญ่และก็เวอร์วังมากๆนะ เหมือนกับสงครามจริงๆกันเลย เพราะว่าจะรวมเหล่าทัพกว่า 30 กองทัพให้ต่อสู้กัน แมตช์หนึ่งเนี่ยก็จะมีทหารนับพันชีวิตครับทำให้สงครามนั้นหวดกันแบบไฟแลบมันกันแบบสุดๆ ทางด้านของอาวุธนั้นก็ไม่น้อยหน้าครับ มีประมาณ 10 ประเภท 10 ชนิด 10 แบบด้วยกันครับ นอกจากฝีมือการเล่นแล้วการควบคุมจัดแนวรบของกองทัพแล้วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเกมนี้ ซึ่งตัวเกมเขาเปิดให้เล่นฟรี และก็มีภาษาไทยไม่ต้องแปลกันให้เมื่อยด้วย อยากจะลองอะไรใหม่ๆครับ ตัวเกมนี้ถือว่าเป็นคำตอบกันละครับ มาจัดกันต่อครับกับเกม World of Warship ถ้าพูดถึงเกมออนไลน์ครับที่เน้นจำลองสถานการณ์ในช่วงของสงครามโลกเนี่ยแล้วก็เป็นในช่วงของกองทัพเรือที่สมจริงก็คงหนีไม่พ้นเกมนี้อย่างแน่นอนกับเกม World of Warship ครับเพราะว่าถึงแม้ตัวเกมเขาจะเปิดมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่รู้จักและก็ไม่เคยลองสัมผัสเกมนี้กันเลยด้วยซ้ำซึ่งตัวเกมเขาก็จะขนเรือรบมามากมายให้เลือกเล่นกันเพียบครับทั้งเรือพิฆาตเรือลาดตระเวนเรือประจันบานครับหรือแม้แต่เรือดำน้ำของพวกลุงๆเนี่ยไปจนถึงเรือบรรทุกเครื่องบินก็มีเช่นเดียวกันที่เรียกได้ว่าขาดอย่างเดียวครับขาดแค่เรือหางยาวก็ว่ากันไปนะแน่นอนว่าในเกมนี้เราสามารถเลือกเล่นเรืออะไรก็ได้ครับประเทศไหนก็ได้ตามสายที่ตัวเองนั้นชื่นชอบกันเลยเรือแต่ละลำเนี่ยสร้างมาจากโมเดลของเรือรบจริงๆกันเลยนะที่เคยมีอยู่ในสงครามครับที่สำคัญตัวเกมนี้มีเรือจากประเทศไทยกันด้วยนะครับและเกมนี้ก็เปิดให้กันฟรีๆมีภาษาไทยเช่นเดียวกันไม่ต้องกลัวว่าอ่านกันไม่ออกใครที่อยากลองครับโหลดฟรีที่ Steam กันได้เลยครับสำหรับตัวเกมนี้ มาดูกันต่อกับเกม Black Desert ถ้าหากใครที่คิดว่าชีวิตนั้นไม่มีอะไรทำครับลองดูเกมนี้กันได้ครับเพราะคุณจะถูกดูดเวลาชีวิตไปกับเกม MMORPG เกมนี้ที่จะมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามมากๆตัวเกมไม่ใช่แค่สวยในแง่ของความสมจริงของกราฟิกและแสงเงาเท่านั้นครับแต่ว่าสภาพแวดล้อมต่างๆเอฟเฟกต์ skill ตัวละครอะไรพวกนี้ครับรวมไปถึงแฟชั่น costume ต่างๆเรียกได้ว่าโคตรสวยเลยก็ว่าได้ตัวเกมของเขาเนี่ยเป็นแบบแอคชั่น MMORPG เต็มรูปแบบที่ให้อารมณ์เหมือนว่าเรานั้นกำลังเล่นเกมแอคชั่นมันๆเกมหนึ่งกันเลยซึ่งความโดดเด่นของตัวเกมนี้คือจะมอบอิสระให้แก่ผู้เล่นที่อยากจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องเดินตาม quest เพียงอย่างเดียว map เนี่ยเป็นแบบ Open World ของแท้ครับขี่ม้าไปได้หมดหรือจะเป็นการล่องเรือในมหาสมุทรก็ทำได้เช่นเดียวกันนะนี่ยังไม่นับรวม life skill ครับที่มีทั้งการเพาะปลูกตกปลาทำอาหารซึ่งอาหารเนี่ยก็จะมีเมนูเป็นร้อยๆครับแถมเอาไปขายให้กับคนอื่นกันได้ด้วยนะและยังมีคลาสอาชีพให้เลือกเล่นกันเยอะมากๆครับที่มีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆน่าจะประมาณ 24 อาชีพครับในปัจจุบันและมีทีท่าว่าจะมีการเพิ่มเข้ามาอีกส่วนระบบ Guild War สงครามตีบอสก็ถือว่าเป็นของแท้นะเล่นกันได้ทั้งวันทั้งคืนจริงบอกกันไม่หมดครับเพราะว่าเยอะจริงๆใครที่อยากจะไปลองดูนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นฟรี 30 วันครับถ้าเลเวลผ่านเงื่อนไขก็ได้รับสิทธิ์เข้าเกมฟรีถาวรกันได้เลยแต่ถ้าลองแล้วติดใจหรือว่าติดกับดักเนี่ยก็สามารถเติมทีหลังกันได้ครับ มากันที่เกม Fortnite หนึ่งในเกม Battle Royale สุดฮิตครับที่จะมาในแบบกราฟิกสีสันสดใสพร้อมกับระบบที่สามารถสร้างบ้านสร้างสิ่งก่อสร้างบันไดเพื่อเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการไว้ยิงหรือกีดขวางคู่ต่อสู้ได้ใครที่เบื่อ PUBG Free Fire ก็ลองพิจารณาเกมนี้กันดูได้ครับหลายคนเนี่ยก็คงจะเคยเห็นเคยผ่านตากันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับกราฟิกก็ตามคลิปนี้เลยนะและคนออนไลน์ก็เล่นกันเยอะด้วยครับเล่นฟรี skin สวยลองดูเกมนี้กันได้ครับ เกมต่อไป Genshin Impact อีกหนึ่งเกมที่ครบเครื่องทั้งเนื้อเรื่องกราฟิก gameplay ครับ ที่จะพาเกมเมอร์เข้าไปสู่โลกแฟนตาซีแบบ Open World ขนาดแท้ ล่าสุดตอนนี้มีการอัปเดตครั้งใหญ่ครับ กิจกรรมมาเต็มทำให้คนกลับมาเล่นกันเยอะมากๆ แต่จริงๆแล้วตัวเกมนี้เล่นคนเดียวก็สนุกไม่แพ้กันนะ map ต่างๆของเขาทำมาได้สุดยอดมากๆครับทั้งบนบกในน้ำหรือจะเป็นบนท้องฟ้าก็มีภายในเกมนั้นเรียกได้ว่าสวยงามกันแบบสุดๆครับ พูดได้เลยว่าถ้าใครได้ไปสัมผัสดูแล้วเนี่ยจะเหมือนหลุดเข้าไปโลกของเกนชินยังไงอย่างนั้นกันเลยนะ ตอนนี้ตัวเกมนั้นถือว่าอัปเดตมาไกลจากช่วงเปิดแรกๆมากๆเลย ถ้าดูภาพแล้วชอบใจไปโหลดมาลองกันดูได้เลยครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายประจำคลิปนี้ครับกับเกม Dota 2 หยุดยาวแบบนี้จะเป็นเกมไหนไปไม่ได้ครับ นอกจากชวนเพื่อนมาตีดอทกันดีกว่า จุดเด่นของตัวเกม Dota หรือ .A นั้นจะเป็นฮีโร่ครับที่มีมากกว่า 100 ตัว และทุกตัวก็เล่นฟรีแบบไม่ต้องซื้อครับ รวมไปถึงมีไอเทมภายในเกมมากมายให้เลือกปรับใช้งานแก้แผนตามสถานการณ์นะ และในเดือนนี้ยังมีการแข่งขัน TI กันอีกด้วยครับ กระแสของ .A หรือ Dota นั้นยิ่งพีคกันเข้าไปอีก ส่วนงานภาพกราฟิกสวยงามที่สุดแล้วในเกมฉบับ MOBA ครับ คอมกลางๆก็เล่นกันได้แบบลื่นๆ เป็นเกมฟรีครับที่หลายคนเล่นแล้วจะรู้เลยว่าอดใจไม่ไหวต้องเติมจริงๆ เพราะว่า skin ของแต่งเกมนี้ทำออกมาได้สุดจัดมากๆละครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 10 เกมฟรี PC ต้อนรับการปิดเทอมยาวๆแบบนี้ครับ ใครสนใจเกมไหนเนี่ยก็สามารถกดลองมาเล่นกันดูได้ ลิงก์และวาร์ปต่างๆเนี่ยจัดเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปก็โหลดมาลองกันดูครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ